แซวแรง ช็อต แม่นายเบลล่าและพี่หมื่นวิล ประคองกันหวานเจี๊ยบ ทำเอาแฟนๆ กรี๊ดกันยกใหญ่เมื่อเพจดังเจ๊มอย หนึ่งร้อยแปด เวอร์ชันหนึ่ง แชร์ภาพสุดฟินของคู่รักตัวท็อป เบลล่าราณีและวิลชวิณ กับโมเมนต์หวานละมุนที่ใครเห็นเป็นต้องใจละลาย โดยในภาพพี่หมื่นวิลประคองแม่นายเบลล่าแน่น ชนิดที่ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม พร้อมกับแคปชั่นแซวขำๆแบบสไตล์เจ๊มอยว่าแม่นายใครข้างหลังอ้าหล่อจุง คนมีแฟนอันเนาะประคับประคองแล้วล้มหรือไง คนมีคู่ไม่รู้หรอกว่าคนไม่มีอิจฉาโว้ย แฮชแท็กอีพิมเมียบ่าวพี่หมื่นล้าน หลังโพสต์นี้ได้ถูกแชร์ออกไปบรรดาชาวเน็ตก็พากันแซวแบบไม่ยั้งเช่น แฟนเขาแต่เราเขินแทน อยากเห็นข่าวดีเร็วๆนี้จังค่ะ แต่งเลยค่ะ อยากเห็นเบบีน้อยไวๆ คู่นี้คือที่สุดอิจฉาไม่ไหว งานนี้ความหวานของทั้งคู่ก็ทำเอาโซเชียลเดือดจนมดในจอกรี๊ดอยากกินน้ำตาล แฟนๆลุ้นกันสุดตัวว่าเมื่อไหร่จะได้ยินข่าวดีจากคู่นี้ เพราะเคมีและความน่ารักมันเกินต้านไปแล้วละค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ